อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสลามนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกับคุณครู Piyawan ในเรื่องของกิจกรรมภาษาอังกฤษวันนี้ค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ กิจกรรมจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านแล้วก็ทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จดบันทึกลงไปในสมุดนะคะ โดยกำหนดให้ป หนึ่ง ปสองเนี่ยอย่างน้อยวันละหนึ่งคำนะคะ สัปดาห์ละเจ็ดคำค่ะ ส่วนปสาม ปสี่นะคะ ก็ให้อย่างน้อยนะคะวันละสองคำนะคะ สัปดาห์ละสิบสี่คำ ส่วนปห้า ปหกนะคะ อย่างน้อยวันละสามคำ แล้วก็สัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์ละยี่สิบเอ็ดคำค่ะ กำหนดส่งนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปคำศัพท์ที่บันทึกเนี่ยส่งเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ โดยถ่ายรูปส่งลงไปในกลุ่มไลน์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสมุดเล่มเล็กกันนะคะ คุณครูเนี่ยได้ทำวิดีโอบันทึกคำศัพท์แบบง่ายๆนะคะ จากสมุดเหลือใช้ของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไร
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เจอกันกับคุณครู Piyawan นะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำวิธีการทำสมุดเล่มเล็กนะคะ จากสมุดเหลือใช้ของเทอมที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาเป็นสมุดจดคำศัพท์นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยมีสมุดเล่มเล็กๆเป็นเป็นโน้ตอยู่แล้ว จะไม่ทำใหม่ก็ได้นะคะ จะเอาสมุดเล่มนั้นมาทำก็ได้ แต่สมมติว่าเรามีสมุดเหลือใช้เยอะใช่ไหม แล้วเราไม่ต้องการที่จะซื้อใหม่และอยากสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะคะ เราก็ทำได้ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นรูปภาพวัสดุไว้ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นแล้วใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง อ่า มีสมุดเก่า มีไม้บรรทัด ดินสอ สี แม็ก ที่หนีบ อ่า แล้วก็กระดาษติดเทป อ่า ติดติดสันใช่ไหม ทีนี้สมมติว่าที่บ้านเราไม่มี ทำยังไง เราก็ตัดกระดาษของเรานะคะ ให้ให้ได้ขนาดที่พอดีที่เราต้องการ แล้วก็เอาไปให้ที่ร้าน อ่า นั่งเรียนก็ได้นะคะ ร้านนั่งเรียนมีอยู่นะคะ ให้เขาเย็บสันเย็บอะไรให้ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะ อ่ะ ออกแบบหน้าปกของเราเองได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนอกจากทำสมุดเล่มเล็กนะคะ เรามาออกแบบหน้าปกสมุดเล่มเล็กของเราให้มันน่ารักสดใสกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปหาสมุดเก่านะที่ยังมีหน้ากระดาษเหลืออยู่แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดแล้วก็ตัดกันค่ะ ครูก็ได้กระดาษออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองส่วน อ่าโอเค แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดกัน ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ นี่ ระวังมันจะไม่เท่ากัน นะคะ ขั้นตอนการใช้กรรไกร ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว อ่า นะคะ อ่ะ ทีนี้ หนีบไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามา แม็กมุมกัน แม็กด้านหลังด้วย อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าปกนะคะ แบ่ง เหมือนกันค่ะ พับ อืม แล้วก็ วัดให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ตัดให้มันเท่ากัน อ่ะ อีกฝั่งนึง อีกแผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่ง อ่า ง่ายๆแบบนี้เลย ประหยัดเงินด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อสมุดเล่มใหม่ใช่ไหม เออ เรายังมีกระดาษเหลือใช้ของเรา สมุดที่มันยังเหลืออยู่ คุณครูมั่นใจมากเลยว่านักเรียนสมุดของนักเรียนเหลือทุกปีนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลงมาเย็บสันอีกรอบนึงนะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงหน่อยขออนุญาตเย็บที่พื้นนะ
โอเค อ่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดสันกัน โอเค เสร็จแล้วหนึ่งฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราติดฝั่งนู้นด้วย หากว่านักเรียนมีวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็ทำเองได้เลยง่ายๆที่บ้านนะคะ แต่หากว่าชิ้นไหนไม่มีเนาะ ก็เพื่อความประหยัดนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องซื้อเทปสันกาวนะ นักเรียนตัดกระดาษไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปให้ที่ร้านเนี่ยเย็บให้นะคะ ไปให้ที่ร้านเย็บมุมเย็บให้ก็จะแข็งแรงทนทานสวยงามนะคะ ปุ๊บ อ้าว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาสมุดเล่มเล็กของคุณครู เดี๋ยวขอเวลาคุณครูไปวาดรูปแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะคะ ก็เสร็จไปแล้ว นี่ก็คือหน้าตา My Vocabulary Bank ของคุณครูนะคะ ก็มีรูปดอกไม้ แล้วก็เขียนชื่อนะ My Vocabulary Bank นะคะ ภาพมันกลับกันอยู่เนาะ เพราะคุณครูใช้กล้องหน้านะคะ ทีนี้ด้านในนะคะ นักเรียนก็ขีดเป็นตารางตารางเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตา อ่า My Vocabulary Bank นะคะ หรือว่าสมุดเล่มเล็กของคุณครูนะคะ นักเรียนจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ สำคัญก็คือ อ่า มีคำ มีคำนะคะ My Vocabulary Bank แล้วก็ชื่อของนักเรียนนะคะ อาทีนี้มาดูหน้าตาด้านในนะคะ แบ่งเป็นสี่คอลัมน์ วันเดือนปีนะคะ คำศัพท์ คำแปล แล้วก็ลายมือชื่อผู้ปกครองนะ ช่วงนี้ครูเขียนเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่พอ นะคะ โอเคสำหรับป หนึ่ง และป สอง นะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งคำนะคะ ก็คือถ้านักเรียนมีเวลาว่าง แล้วก็อยากจะบันทึกเยอะๆนะคะ ก็ทำไปได้เลยเต็มที่นะคะ สำหรับป สาม ป สี่ อย่างน้อยนะคะ วันละสองคำ และป ห้า ป หก ค่ะ อย่างน้อยวันละสามคำนะคะ นักเรียนจะบันทึก ห้า คำ สิบ คำ ยี่สิบ คำนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์